บริเวณวัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น นี่นะครับ ตรงนี้พื้นที่สูงมากนะครับ อันนี้เป็นลานจอดรถ อันนั้นคือภูเขาอีกหนึ่งลูกนะครับ ตรงนู้น นี่คือเป็นบริเวณยอดยอดเขาอีก ลูกนึงนะครับ นี่เป็นบริเวณลานจอดรถ เป็นพื้นที่ด้านข้างนะครับ ที่นี่สวยมากเลยทีเดียวนะครับ บริเวณวิวนี่ เป็นเขตติดต่ออุทยานแห่งชาติ ภูเวียงนะครับตรงนี้ เราจะพาไปชม องค์พระ นี่ เป็นรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปางอะไรนี่ตรงนี้ นะครับ ข้างๆกันก็จะมีเสาสัญญาณ tower แล้วก็เป็นเสา ล่อฟ้าด้วยนะครับ บริเวณห้องน้ำก็จะเป็นตรงนู้นเนาะ นี่ก็จะเป็น รูปปั้นของพระยานาค ไม่แน่ใจว่าข้างในจะ สามารถเดินเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองไป ลองดูด้านในกัน ประมาณนี้นะครับ